สวัสดีครับเจ้าพี่น้องทั้งอำเภอราษีไศลหรือว่าสิเป็นเจ้าสมาชิกของราษีไศลเคเบิลทีวีเบิร์ดสกูสุคนนะครับ มื้อนี้ทางทีมงานราษีไศลเคเบิลทีวีนะครับได้มีโอกาสมาถ่ายทำ สารคดีเกี่ยวกับ จุดอันตรายหรือว่าสิเป็น วิถีชีวิตความเป็นไปเป็นมาของชาวอำเภอราษีไศลเฮานะครับ นั่นก็คือเอาความรู้สาระความบันเทิง มามอบให้พี่น้องที่เป็นสมาชิกของราษีไศลเคเบิลทีวีเบิร์ดสุขุสุคนนะครับได้รับรู้รับทราบกัน มื้อนี้เฮาได้มาถ่ายทำกันอยู่ที่ฝายราษีไศลนะครับซึ่งเป็น แหล่ง เปิดปิดน้ำหรือว่า เป็นเขื่อนว่าก็ว่าได้นะครับเป็นเขื่อนแต่ทั้งที่เฮาฮู้จักในนามกันก็คือฝายราษีไศล นะครับซึ่งเป็นบางเทื่อก็เป็นประตูน้ำหรือว่าสิเป็น สิ่งเปิดประตูชีวิต แหล่งน้ำแหล่งชีวิตของชาวอำเภอราษีไศลเฮานะครับ ความเป็นไปเป็นมานี่ก็คือว่าแม่นำเอาเดี๋ยวสิขออนุญาตบัตรคำเว้าเกี่ยวกับ อ่าฝายราศีในจังหน่อยหนึงนะครับ ฝายราศีนี่ตั้งอยู่ที่บ้านดอดงูเหลือมนะครับตำบลหนองแคอำเภอราษีไศล นะครับซึ่งทีมงานเราได้เดินทางมาถ่ายทำนะครับ รู้สึกว่าช่วงนี้อากาศแล้งนะครับหน้าร้อน ปริมาณน้ำในฝายก็ลดลงไปนะครับมันนี่ก็รู้สึกว่า อากาศความร้อนนะครับ ในฐานะที่ ฝายราษีไศลเฮาเป็นแหล่งเปิดปิดน้ำของลำน้ำมูลนะครับซึ่งลำน้ำมูลนี่ก็เป็น ลำน้ำที่ยาวที่สุดในประเทศไทยนะครับซึ่งไหลมาจากเทือกเขาตอนใต้ของจังหวัด นครราชสีมาหรือว่าโคราชเฮานะครับไหลผ่านมาเรื่อยๆบุรีรัมย์สุรินทร์แล้วก็ผ่านศรีสะเกษเฮานะครับแล้วก็ไหลลงลงสู่แม่น้ำโขงจังหวัดอุบลราชธานีนะครับซึ่งแม่น้ำโขงนี่ก็สิไหลเรื่อยๆไปเรื่อยๆจนฮอดอ่าวไทยของประเทศไทยเฮานะครับ มื้อนี้รู้สึกว่า อากาศดีนะครับ เวลามาถ่ายทำช่วงค่ำๆในจักหน่อยนึงอากาศบ่ร้อนนะครับก็สิเห็นวิถีชีวิตความเป็นไปเป็นมาของ อ่า พี่น้องชาวอีสานนะครับมาหาอยู่หากินว่าสิเป็น ว่านแหแน่พายเรือแน่นะครับ ส่วนที่ว่านแหนี่ก็สิอยู่มาอยู่ในลำน้ำตื้นๆเวลาที่บ่ได้เปิดอ่าบ่ได้เปิดฝายนะครับ แต่ฮู้สึกว่าช่วงนี้ฝายได้เปิดขึ้น อ่าเปิดขึ้นทุกประตูแล้วนะครับได้เปิดขึ้นทุกประตูแล้วแต่ว่าน้ำมีหน่อยปริมาณน้ำมีหน่อยนะครับแต่เวลาน้ำอ่าสมมุติว่าเวลาแม่น้ำมูลขึ้นนะหรือว่าน้ำมาหลายๆช่วงหน้าฝนสิเป็นฤดูฝนนะครับช่วงนี้น้ำสิขึ้นหลายนะครับ จุดบริเวณซึ่งเป็นที่เปิดน้ำนี่ก็สิเป็นจุดที่อันตรายที่สุดนะครับ ซึ่งได้มีข่าวลือกันมาว่าบางเทื่อก็ มีพี่น้องเฮาได้อ่าได้รับอุบัติเหตุหรือว่าถึงแก่ชีวิตกันหลายผู้หลายคนแล้ว เนื่องจากว่ามาความรู้เท่าบ่ถึงการนะครับอยากรู้อยากเห็นแน่ ว่าฝายราศีนี่มันเป็นจังไดคนลางคนก็อยากทดสอบความกำลังใจเจ้าของนะครับ มาเฮ็ดเตรียมตัวเตรียมใจผู้สาวเบิ่งแน่บัดนี้นะครับบางเทื่อก็เกิดอุบัติเหตุขึ้นมาหลายหมู่หลายอย่างนะครับแต่หน้าแล้งบางเทื่อก็เป็นที่แหล่งท่องเที่ยวคือกันนะครับซึ่งเป็นสถานที่เฮาที่สามารถพาครอบครัวหรือว่า พาคนหูใจเนาะสำหรับผู้บ่าวผู้สาวนะครับมา พักผ่อน ชมลมชมวิวนะครับ มื้อนี้ก็ได้มีโอกาสมาถ่ายทำนะครับสารคดีเกี่ยวกับเอาความรู้ ความอ่าสาระบันเทิงนะครับความเป็นไปเป็นมาพาย่างเลาะเบิ่งว่าฝายราศีเฮามันมีดีหยังแน่นะครับผู้ลางคนนี่เป็นคนอำเภออำเภอราศีราอ่าราศีสไลด์แท้ๆหากแต่ว่าบ่เคยมาฝายราศีนะครับผู้เว้าผมก็คือกันนะฮะบ่เคยมาฝายราศีจักเทื่อนะฮะมามื้อนี้ละเป็นเทื่อแรกนะครับ อ่าจังไดก็ขอบคุณในกันแล้วกันเด้อสำหรับอ่าฝายราศีสไลด์นะครับที่อำนวยเอื้อเฟื้อสถานที่สำหรับถ่ายทำในมื้อนี้นะครับ มื้อต่อไปเฮาสิมีหยังได้สิบอกเล่าสู่กันฟังกันแล้วกันเนาะเดี๋ยวสิพานำเที่ยวเลยกันแล้วกันนะครับว่าฝายราศีมีหม่องใดแน่จุดชมวิวหม่องใดที่มันอ่า หน้าแห้งแล้งนี่มันเป็นจังไดนะครับวิถีความเป็นไปเป็นมาเวลาฝายราศีเวลาน้ำลดมันเกิดอีหยังขึ้นแน่นะครับตามไปผมตามกับผมไปเลยช่วงนี้นะครับ อ่านะครับว่าหันเฮาไปอยู่กันอยู่ใต้ฝายนะครับบัดนี้เฮาขึ้นมาแล้ว นะฮะสิเห็น ความเปลี่ยนแปลงของฝายราศีสไลด์เวลาเวลาที่ อ่าฮอดถึงฤดูแล้งนะครับฤดูแล้งว่า ปริมาณน้ำมันเป็นจังได แล้วก็วิถีชีวิตชนบทของชาวอ่าพี่น้องเฮา นะครับว่าเป็นจังไดแน่เวลาหน้าแล้งนี่ นะครับนั่นก็คือมีอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า อ่าที่สามารถดำรงชีวิตของเฮาได้นะครับนั่นคือการหว่านแห ลงเบ็ดตกปลานะครับหรือว่าสิ มาพักผ่อนหย่อนใจนี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับที่เฮาสิ พามาเฮ็ดอ่ามื้อนี้ที่เฮาทีมงานได้มาถ่ายทำทั้งฝายราษีไศลเฮานะครับ ปริมาณน้ำตรงนี้ก็น้อยนะครับ เนื่องจากว่า ทางที่ฝายเฮาเปิดขึ้นมาหลายแล้วนะฮะเปิดขึ้นมาเบิดประตูแล้วทุกสี่ห้าประตูแล้วนะแต่ฮู้สึกว่าปริมาณน้ำนี่ก็ยังน้อยอยู่นะครับ เนื่องจากว่าในบริเวณของลำน้ำมูลนี่แม่น้ำอ่าปริมาณน้ำน้อยนะครับน้ำมีน้อยแห้ง นะฮะเบิ่งสภาพภูมิอากาศเวลาความแห้งแล้งมันเกิดขึ้นมาเฮาสิฮู้ว่าฝายราศีมันมี
นะครับนี่แหละทั่วไป
ปริมาณน้ำ ที่น้อยนะครับ ถอนยาวไกลไปจนถึงพุ่นละลงแม่น้ำโขงจังหวัดอุบลราชธานีนะครับปริมาณน้ำก็น้อยบางเทื่อก็สิสังเกตว่าปริมาณน้ำนี่ขุ่นนะครับ บ่ดีบ่ดีออกซิเจนก็สิน้อยสัตว์น้ำก็บ่หลายปานใดนะครับแต่ก็พอบำรุงดำรงชีวิต ของชาวราศีสไลเฮาได้หรือว่าชาวที่มักตกปลาตกเบ็ดตกปลานะครับ บางเทื่อก็พาครอบครัวมาพักผ่อนก็ได้นะฮะตาม ที่เฮาได้ได้กล่าวมานะครับเอาละไปเที่ยวกันสักวันบัดนี้นะครับ ไป แต่ก็ดีไปจังหนึ่งสำหรับคนที่เฮ็ดอาชีพทำมาหากินนะครับสะดวกแน่ก็คือการลงแหหว่านเบ็ดตกปลาหรือว่าการพายเรือนะครับนี่ก็เป็นอีกลักษณะหนึ่งนะฮะ แต่อยากแนะนำกันเรื่องน้อยหนึงนะครับสำหรับที่มา อ่าพักผ่อนหรือว่ามาท่องมาเที่ยวนะครับนั่นก็คือ สิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือการระมัดระวังเกี่ยวกับอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะครับเนื่องจากว่าฝายนี่สูงพอสมควรนะฮะซึ่งสร้างไว้เพื่อสำหรับกักกันน้ำไว้นะครับ สูงแล้วก็ อันตรายเกิดขึ้นได้หลายหม่องหลายบ่อนนะครับ แล้วก็ อย่างหนึ่งก็คือพยายาม พยายามรักษาสภาพแวดล้อมนะครับรักษาสภาพแวดล้อมให้ดีที่สุดคือการบ่ทิ้งขยะ นะครับลงตามลำน้ำนะครับ เพราะว่าสิก่อให้เกิดปัญหามลพิษหรือว่ามลภาวะ ตามมานะครับเนื่องจากว่าฝายราษีเฮาก็เคยมีปัญหากันมาหลายเรื่องหลายเรื่องแล้วนะครับบ่ว่าสิเป็นม็อบหรือว่าสิเป็น ปัญหาเกี่ยวกับการเฮ็ดไร่เฮ็ดนานะครับ บ่ว่าสิเป็นน้ำแห้งแน่น้ำบ่พอแน่หรือว่าเวลาฤดูฝนน้ำหลากมาจั่งซี้น้ำก็ท่วมคันนา ท่วมเข้านะครับนี่ก็คือปัญหาของ ฝายราษีไศลในส่วนหนึ่งนะครับส่วนดีก็มี บางทีก็เป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับการดำรงชีวิตนะครับ นี่ก็คืออีกมุมหนึ่งนะฮะ ซึ่งเป็นปัญหาของสังคมเฮาซุมื้อนี้ คือความมักง่ายของมนุษย์เผาขยะ โดยที่บ่คำนึงว่าผลกระทบที่เกิดปัญหาขึ้นมาเกิดจากหยังนะฮะ ในซุมื้อนี้ภาวะโลกร้อนเกิดขึ้นจากหยังแน่ หนึ่งภาวะเรือนกระจก ภาวะเรือนกระจกนี่คือว่าชั้นบรรยากาศของโลกเฮา เกิดจากการที่มีอากาศมันลอยตัวนะครับอากาศมลพิษมันหลาย ก๊าซออกซิเจนมันหลายกว่าก๊าซอ่าอ่าขออภัยครับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์หลายกว่าก๊าซออกซิเจนนะฮะ เหตุให้เกิดสารอ่า เกิดสารชนิดหนึ่งขึ้นมา เกิดปรากฏการณ์เรือนกระจกนั่นก็คือไปบัง อ่าชั้นบรรยากาศของโลกเฮ็ดให้ดวงอาทิตย์ ส่องแสงส่องรัศมีความร้อนลงมาหลายกว่าเก่า ก็เกิดบรรยากาศที่ในโลกร้อนขึ้นมาฝีมือมนุษย์ก็ย้อนแนวนี้แหละนะครับ เฮ็ดจั่งใดเฮาจั่งสิร่วมมือกันได้ มาช่วยกันอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติให้โลกใบนี้ได้อยู่คู่กับคนไทยเฮาไปตลอดกาล นะครับฝากนำแน่กันเลยกัน เพราะว่ามลพิษเป็นสิ่งที่อันตรายที่สุดสำหรับสุขภาพ และก็สิ่งแวดล้อมของโลกเฮาซุมื้อนี้นะฮะ ปลูกต้นไม้คนละต้น ช่วยต่อผลโลกไปอีกหนึ่งร้อยปีนะครับ นี่ก็อีกอย่างหนึ่งนะฮะ ปัญหาของเกษตรกรพี่น้อง นะครับนั่นก็คือต้นยูคาลิปตัสนี่แหละ มีประโยชน์คือกัน มีประโยชน์ มีทั้งข้อเสียข้อดีนะฮะข้อเสียนี่คือว่าเวลาเราเอาไปปลูกเสียให้ธาตุอาหารในดินเนี่ย ธาตุของความอุดมสมบูรณ์บ่สิเป็นธาตุโปรตีนหรือว่าธาตุหยังก็แล้วแต่นะที่ช่วยอ่าช่วยให้บำรุง พืชพันธุ์ของเรานะฮะเฮ็ดให้ อาหารของในดินเนี่ย จืดว่าไงคือในดินจืดนะครับปลูกไม้ผลได้บ่ขึ้นนะครับ แล้วก็ข้อดีก็มีคือกัน ตัดไปขายได้นะฮะอันนี้ก็สร้างรายได้คือกันนะครับ ผู้ลางคนเข้าใจผิดว่าอ่าเข้าใจว่าต้นยูคา เอาไปเฮ็ดกระดาษบ่แม่นครับ มื้อนี้ล่ะผมมาไขความกระจ่างให้ก็คือว่า ต้นกระดาษมีลักษณะคล้ายๆกับต้นยูคาลิปตัส นะครับแต่บ่แม่นต้นแต่บ่แม่นต้นยูคา นะฮะ แต่ต้นยูใบเอ่อต้นกระดาษ ของ ใบ ใบนี่สิว่ามีความหนากว่า นะครับแล้วก็บ่ยาวส่ำของใบของยูคานะครับแล้วก็สิบ่มีกลิ่นนะครับ แต่ใบของยูคาลิปตัสนี่สิมีกลิ่นนะครับมีแตกต่างกันจังซี่อ่ะ จะได้แล้วผมก็ขอ ฝากให้ซอยกัน บำรุงรักษาอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมของเราให้ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับสิ่งใดดีก็ซอยกันสิ่งใดบ่ดีก็อย่าไปเฮ็ด นะฮะเดี๋ยวลูกหลานเฮาเวลาเกิด ไม่ใหญ่รุ่นสิบ่เห็นนะครับ อีกอย่างหนึ่งนี่ก็คือการ เผาก่อเฟือง นะครับของเกษตรกร ที่มีความคิดว่าการเผาก่อเฟืองแล้วสิเฮ็ดให้ อ่าปลูกพืชผลพืชไม้ทุกชนิดได้ขึ้นนะอันนี้เป็นความคิดที่ผิดนะครับมื้อนี้มีตัวอย่างมาฝาก อยู่บ่ไกลบ่ <coughs> ขออนุญาตครับขออภัยหลายๆมีตัวอย่างมาฝากจากทางอำเภอราศีเฮานี่แหละนี่แหละคือตัวอย่างที่ผมอยากให้พี่น้องเฮาได้เฮ็ดตามนั่นก็คือ ก่อเฟืองนี่แหละนะครับเฮาบ่จำเป็นต้องเผาเลยนะครับบ่จำเป็นบ่ต้องไปเผามันเอาทิ้งไว้จังซี่ละนะฮะไถกบทับลงไปเลยคันอยากปลูกยังปลูกไปโลดนะครับ เพราะว่าจังใดในเฟืองก็มีธาตุโปรตีนกันอยู่แล้วนะครับ ฝากไว้นำแน่กันแล้วกันการอนุรักษ์ทรัพยากรดินน้ำ นะครับรักษาสำคัญก็คือไฟนะระมัดระวังกันนำแน่กันแล้วกันนะครับบ่อยากฝากหยังหลาย นะครับ ปัญหาอีกอย่างหนึ่งที่อยากเล่าแจ้งกันฟังก็คือว่าปัญหาเรื่องของการดูดทราย นะครับในน้ำนี่ในแม่น้ำมูลนี่รู้สึกว่าสิมีการมีมีทรายเกิดขึ้นหลายอยู่นะครับ แต่สิ่งที่ทำลายทรัพยากรธรรมชาตินี่เห็นหลายหม่องหลายบ่อนนั่นก็คือว่าในท่าน้ำนี่สิมีสิ่งสำคัญนั่นก็คือว่าเป็นธุรกิจเลยก็ว่าได้นะครับนั่นก็คือธุรกิจการดูดทราย นะครับทรายนี่เป็นทรัพยากรที่เกิดขึ้นมาเองซึ่งเกิดการทับถมของดิน ตั้งแต่หลายร้อยหลายล้านหลายพันปีในแคมที่ผ่านมาแล้วเกิดการทับถมกันอยู่ใต้น้ำนะครับที่เอื้อนทราย นี่แหละการดูดทรายนี่ก็เป็นการทำลายทรัพยากรทางน้ำอย่างหนึ่งนะครับบางเทื่อก็เฮ็ดให้อ่าน้ำตื้นเขิน ในบางหม่องนะครับมันนี่เกิดแอ่งเป็นแอ่งลึกขึ้นนะครับบางเทื่อก็เฮ็ดให้น้ำลึกลึกก็ลึกเกินไปแห้งบัดนี้ บัดนี้สิ่งที่ ใส่ในการอ่าสมมุติว่าอ่าริมฝั่ง นะครับริมฝั่งนี่ก็จำเป็นคือกันสำหรับการมีทรายนะครับ หรือว่าสิอยู่ใกล้ๆในต้นน้ำอ่าต้นไม้นะครับต้นไม้นี่ก็คือการ ซอยกันตะลิ่งไว้บ่ให้พังนะครับถ้าสมมุติว่าเราดูดทรายลงไป บัดนี้ก็สิไป ดึงเอาโคนต้นไม้บัดนี้ เป็นทลายทลายทลายลงไปนะครับนี่ก็เกิดปัญหาขึ้นมาว่าเฮ็ดให้ตะลิ่งตะลิ่งเอ่อตะลิ่งพัง นะครับเฮ็ดให้ฝั่งของแม่น้ำมันพังมันเสียหายนะครับทรัพยากร ที่ใช้เป็นธุรกิจซุมื้อนี้ก็คือการดูดทราย นะฮะนี่แหละคือจุดอันตรายของแม่น้ำต่างๆนะครับที่เราเคยรู้เคยเห็นกันมาแล้วนะครับ ครับ โอ้โหนะ นะครับ อ่านั่นก็คือปัญหา แล้วก็ความ อ่าเป็นไปเป็นมานะครับของฝายราษีไศลมื้อนี้นะครับที่เราได้เดินทางมาถ่ายทำกัน นะฮะจุดที่อันตรายอีกหม้องหนึ่งถึงเป็นจุดสุดท้ายนะครับที่จะบอกเล่าข่าวกันฟังนั่นก็คือ บริเวณสภาพทรัพยากรซึ่งมีต้นไม้หรือว่าสภาพป่า นะครับ นั่นคืออยู่ทางหลังผมนี่แหละนะฮะลงไปบ่ได้เนื่องจากว่าเป็นหินแล้วก็เป็นคลองน้ำนะฮะขออนุญาตบาคำมาอยู่ทางนี้กันเลยกันเนาะนะครับ จึงจะมีเกี่ยวกับการ เอ่อความเกี่ยวกับพฤติกรรมของวัยรุ่น ของ หนุ่มสาว วัยรุ่นสมัยปัจจุบันนี้นะครับบ่คือแต่ก่อน นะฮะ นั่นก็คือว่าสิ่งจำเป็นที่สิ่งที่สำคัญที่สุดของวัยรุ่นนั่นก็คือการนำเอาแอลกอฮอล์ เครื่องดื่มมึนเมาเข้ามาในสถานที่นะครับซึ่งว่า ฝายราษีไศลนี่เป็นพื้นที่ของกรมชลประทานนะครับของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับซึ่งเป็นสถานีราชการนะครับ ซึ่งในกฎหมายคือว่าในสถานที่ราชการนี่ห้ามเอาห้ามเอา เครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับเขามาดื่มหรือว่าเขามาร่วมสังสรรค์เฮฮา นะฮะในเวลาที่บ่จำเป็นในเวลาราชการนะครับกัน จับได้ดีบ่ดีมีความผิดทางกฎหมายนะครับ บริเวณป่าทางหลังผมนี่นะครับนี่ก็เป็นจุดดอแหลมอีกสำคัญอีกมุมหนึ่งของฝายราษีไศล นะครับ ซึ่งของหนุ่มสาววัยรุ่นเฮาเกิดความคึกคะนองกันมานะขออนุญาต ขออนุญาตเอ่ยนำในกันเลยกันนะครับคือ สะเทือนถึงหรือว่าเตือนจิตเตือนใจ นะครับสำหรับ พี่น้องเฮานะครับ คือความ เอ่อความบ่มักดี ขออนุญาต ใส่คำที่บ่สุภาพในจักหน่อยนึงก็แล้วกันนะครับ ความบ่มักดีหรือว่าความคึกคะนองนะครับความ บ่อ่า รักษา นะครับบ่รักษาสภาพแวดล้อมหรือว่า เห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้เจ้าของนะครับสร้างปัญหาสังคมปัญหาสังคมอีกอย่างหนึ่งนี่นี่ก็คือสำคัญ นะครับนั่นคือวัยรุ่นเฮานี่แหละมักมีปัญหากันนะครับ หรือว่ากินเหล้าเมายาเนี่ยก็ทะเลาะวิวาทกันแน่นะครับหรือว่าสิมาเป็นคู่เป็นหนุ่มเป็นสาวนะครับเกิด การเฮ็ดพฤติกรรมที่บ่เหมาะสมในสถานที่ราชการนะครับอันนี้ก็อยากฝากนำแน่กันแล้วกัน ช่วงสุดท้ายของรายการนี้นะครับขอบคุณทางฝ่ายราษีไศลบ้านดอนงูเหลือม ตำบลหนองแคอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษนะครับที่เอื้อเฟื้อในการในสถานที่ในการถ่ายทำ สำหรับราษีไศลเคเบิลทีวีมื้อนี้ ผมสมภพสุดาจันทร์กับทีมงานอำลาพระจากพี่น้องไปซะก่อนมื้ออื่นสิพาไปหม้องใด เดี๋ยวเราสู่กันฟังกันละกัน สำหรับมื้อนี้อยู่ดีมีแฮงกันสุขุสุคนชาวสมาชิกเคเบิลทีวี ราษีไศลมีความสุขสดชื่นสมหวังกันสุขุสุคนสำบายดีสวัสดีครับ
เซฮัลโหลเดอขาดิน สกาลสิน นอมาแล้ว พ่อกำกาย้อนว่าพ่อกำกาพ่อกำกาเฮามันพ่อกำกาพ่อกำกาย้อนว่าพ่อกำกากำกากำกาเขาเอิ้นว่าพ่อกำกา ส่งลีไว้หามาใส่ให้คนซาเกิบแว่นตาลอยเพิ่นมายามมันหลับ พอเก่าเก่าซุ้มผู้สาวบ่ตอนรับดวงอาภวาสนาพ่อสำนี โกกรุงเทพใส่ทรงเดบเป็นอินดีเฮานี่ตีส่งจึงเล่นเต้นนาหารพอกาเทินสาวเลยเมิดเป็นสงานสิ่งรอบบ้านไปวันวันหาเอา บุญ พ่อกำกาย้อนว่าพ่อกำกาพ่อกำกาเฮามันพ่อกำกาพ่อกำกาย้อนว่าพ่อกำกากำกากำกาเขาเอิ้นว่าพ่อกำกา ถ้าเป็นสเต็กเขาเอิ้นว่ามีเดียมแร่ถ้าเป็นร้านก้อยเขาเอิ้นว่าลวกจิ้มถ้าเป็นการเมืองเขาเอิ้นว่ารัฐบาลก็บ่เชิงฝ่ายค้านก็บ่ใช่นี่แหละเขาเอิ้นว่าพ่อกำกา เป็ดกาบกาบบ่แม่นนกบ่แม่นปลาพอกำกาวาสนาคนจังอายเท่บ่เถิงตั้งแต่เหิงพอเข้าใจจีบสาวใดถือกว่าใส่ว่าพอกำกา พ่อกำกาย้อนว่าพ่อกำกาพ่อกำกาเฮามันพ่อกำกาพ่อกำกาย้อนว่าพ่อกำกากำกากำกาเขาเอิ้นว่าพ่อกำกากำกาย้อนว่าพ่อกำกาพ่อกำกาเฮามันพ่อกำกาพ่อกำกาย้อนว่าพ่อกำกากำกากำกาเขาเอิ้นว่าพ่อกำกา